สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาย่างป่าคือเก่าว่า มื้อนี้ว่าเฮาสิได้อิหยังบ่ เห็นฝนตกสองมื้อ ตกอย่างแฮง เบิ่งเห็ดแห้งมันได้ฝนแล้วมันสิเป็นจั่งใด มันสิเน่าหรือมันสิเป็นจั่งใด ไปดูกันเนาะจ้า สภาพป่าบ้านเพิ่นค่ะ ไปค่ะ ย่างค่ะ ย่างมาเซาแหบๆ ก็เจอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ เห็ดแห้งมันได้ฝน เก็บให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง พุ้นน่ะ ขึ้นมาบ่ได้ เน่าไปซื่อเด้นี่ ถ้าเฮาบ่มาพ้อ เห็นบ่ เห็นน่ะ สี่ดอก ปิดไว้ ย่างมานึกว่าแต่ฮอยคน บัดได้ฮอยสัตว์มุ่นแอะแยะแหม เบิ่ง อาทิตย์หน้ามันก็สิใหญ่อีกเด้เนี่ย ซุมนี่ เนี่ย บ่เอามันไปดอก มื้อนี้เฮาสิเอาดอกประมาณส่ำนี้เนาะ ดอกน้อยเฮาจ่งไว้ เดี๋ยวเฮามาย่างอีกรอบอยู่ เพราะว่ามันเหลืออีกตั้งเดือนหนึ่ง เห็นเนาะ ซุมนี้ใหญ่มามันก็บ่งามดอกนี่ อยู่ในคักแน่พี่น้อง ซุมนี้ใหญ่มาดอกน้อย เดี๋ยวค่ะ ตัดขาแล้วไปต่อ เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังเกิด ย่างมา เก็บมาเรื่อยๆ หม่องละดอกสองดอก เดี๋ยวเอาหม่องนี้กัน มันดอกน้อยอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้เป็นตาเก็บมันอยู่ มันขายาวอยู่ ว่าสิเอาดอกใหญ่แต่ขาใหญ่ เบิ่งสองดอกนี่ นั่งนี่เป็นไง ขึ้นบ่ได้ มอดขวมหัว เอ้า โอ้ย คนมาตัดขาตอนนี้พี่น้อง มีคนมาเอาก่อนละติ ดอกนี้ก็งาม มื้อนี้บ่ได้เอาหมวกมา ยุงหำหัวแน่ๆ เลย ย่างเบิ่งอีกจักหน่อยนะ เบิ่งป่าเพิ่น ว้าย พี่น้อง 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 โอ๊ย ระวังโศก ระวังโศก พี่น้อง เจอยังเนี่ย เจอยัง ว้าย พี่น้องกำลังเกิด เห็นบ่ ว่ามันย้อนแสงเนาะ เฮ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ งามคักงามเด้ดอกนี่ พี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย งามคัก อุ้ย โอ้ย เห็ดตื่นฝน โอ้ย เอาเดี๋ยว เดี๋ยว ดอกนี้ก่อน ดอกนี้น้อยๆ อุ้ย เสียงยุงก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เก็บ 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 เฮ้ย เก็บกองไว้ก่อน ดอกใหญ่แท้ นั่นน่ะ นางงามจักรวาลตัวนี้ โอ้ย ถืกฝนแล้วกรอบ ถืกฝนแล้วไอ้ดอกอ่อน เฮ้ย เสียงยุงตัวนี้แหม พี่น้อง แสดงว่าช่วงเพิ่นมาหาหั่น มันบ่ทันได้เกิดเด้เนี่ยเนาะ นั่นนะ ปิดไว้ เดี๋ยวเขาสิมาพ้อฮอยเฮา งามคักแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ งามบ่ มาเด้อ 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 ผู้ใดสิมาเอาเห็ด พุ้นน่ะ เบิ่งมันขึ้นบ่ได้ คอหัก อีหลี โอ๊ย ยุงกัดหัว เห็นบ่ เดี๋ยวยื่นเอาตรงนี้ก่อนพี่น้อง ยื่นเอาดอกใหญ่มันเนาะ เอาแค่ตรงนี้ละค่ะ พวกนั้นบ่เอามันดอก รอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง จำได้อยู่ จำได้อยู่ พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง คืออีหยังนี่พี่น้อง อีหยังนี่ อีหยังนี่ อ้าย พี่น้อง ดอกบักใหญ่พุ้นน่ะ เฮ้ย ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่คัก พี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ล่ะ ที่มันสมบูรณ์ที่สุด ดอกมันสิส่ำนี่ล่ะค่ะ ดอกเห็ดมันปูบ้านนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ดอกหนึ่ง สองดอก อันนี้มันแห้งแล้ว มันมาโดนฝน เออ จีน้อยมัน เอา จีน้อยมันใหญ่อยู่ พี่น้องเอ้ย สะออน โอ้ย นี่ได้อีกอะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอ้า เดี๋ยว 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 มันขึ้นบ่หลาย บ่เห็นดอกเห็ดหรอก เห็นแต่มือเฮานี่ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปรวมกลุ่มมันไว้ก่อน ไปรวมกลุ่มมันไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ย เอาลงไว้นี่ เอาลงไว้นี่ก่อนกองหนึ่ง เขายามใดว่าสิใจเย็น ถ่ายให้เบิ่งดีๆ ก็ใจเย็นบ่ได้พี่น้อง ฟ้าว เดี๋ยวเอากองไว้ก่อน กองไว้ก่อน กองไว้ก่อน มันน่ะกองหนึ่งอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นมานี่อีกไหม เอ้ย อันนี้บ่เอา อันนี้ปิดไว้ โอ้ย เห็นบ่เสื้อเห็ดขาวๆ นะคะ เดี๋ยว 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 มันได้ฝนแล้ว เอาปิดไว้ เดี๋ยวเบิ่งอีก เบิ่งอีก มีอยู่บ่ ต้นซก บ่มี บ่มีพี่น้อง ไปตัดขากันก่ะ จากป่าแห้งๆ ไหมคะ ฝนตกแฮงบ่แฮงเบิ่งเอา ตกแฮงจนน้ำเต็มปวก เดือนหน้านี่เห็ดคือสิคักๆ ค่ะ ไปหาเห็ดกันต่อ